สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวของนุศราต้อมคำมาฝากกันค่ะ หลังจากที่นุศรานะคะเดินทางไปเล่นลีกที่อเมริกา และก็ได้ลงเล่นเป็นแมตช์แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ นุศรานำทีมพาเพื่อนๆในทีมเนี่ยคว้าชัยชนะในเกมแรกในวอลเลย์บอลหญิง เอ ยู วี บี ค่ะ หรือว่า Athlete Unlimited ของอเมริกานั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าฟอร์มโหดมากๆเลยนะคะสำหรับนุศราต้อมคำนะคะ กระหึ่มสุดๆเลย ทีมนุศราต้อมคำเนี่ยทุบกระจายเลยนะคะคว้าชัยชนะเกมแรกในศึกวอลเลย์บอลหญิงลีกอเมริกาค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกอเมริกานะคะ หรือว่า เอ ยู วี บี สัปดาห์ที่หนึ่ง เมื่อช่วงเช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ทีมของนุศราต้อมคำค่ะ หรือว่าทีมสีฟ้านะคะ จะพบกับทีมของวาเลนตินแอนเดอร์สัน ทีมสีส้มค่ะ ผลปรากฏว่าทีมของนุศรานะคะ เอาชนะทีมของวาเลนตินแอนเดอร์สันไปได้ สามต่อศูนย์ เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ค่ะ คะแนนรวมนะคะ เจ็ดสิบห้าต่อหกสิบสาม คะแนนค่ะ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะงงเลยนะคะว่าทำไมทางอเมริกานี้เขามีคะแนนรวมด้วย ต้องบอกว่าลีกอเมริกาเนี่ยเขามีรางวัลทั้งเป็นรายบุคคลนะคะ แล้วก็มีรางวัลทั้งเป็นแบบทีมด้วยนะคะ แล้วก็คะแนนเนี่ยเขาจะเก็บคะแนนทั้งคะแนนรวมในการแข่งขันตั้งแต่แมตช์แรกไปจนถึงแมตช์สุดท้ายนะคะ แล้วก็คะแนนของรายบุคคลที่แต่ละคนทำได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นในรายการนี้ลีกอเมริกานะคะ ไม่ใช่ว่าทีมที่ได้ที่หนึ่งแล้วจะได้แชมป์นะคะ เพราะรายการนี้นะคะในลีกอเมริกาเขาจะหาคนที่ได้แชมป์แค่เพียงคนเดียวค่ะ ไม่ใช่แค่เพียงทีมเดียวค่ะ และในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ต้องมารอลุ้นกันว่านุศราต้อมคำเนี่ยจะได้อยู่ทีมสีอะไร เพราะว่าแต่ละสัปดาห์นะคะ สีที่เราอยู่ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าหัวหน้าทีมว่าเขาเนี่ยจะเลือกเราเข้าไปอยู่สีอะไรนะคะ ในสีของหัวหน้าทีมแต่ละทีมค่ะ แต่สำหรับนุศราต้อมคำนะคะ ต้องบอกว่าได้เป็นหัวหน้าทีมสีฟ้าค่ะ และโปรแกรมนัดต่อไปนะคะ วันที่ เก้า ตุลาคมค่ะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทีมของนุศราต้อมคำนะคะ ทีมสีฟ้าจะพบกับทีมของเดลาครูสนะคะ ทีมสีเหลืองค่ะ เรียกได้ว่านุศราต้อมคำเนี่ยไม่ทำให้เสียชื่อแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังอดีตมือเซตอันดับหนึ่งของโลกจริงๆเลยนะคะสำหรับการไปเล่นในลีกอเมริกาในครั้งนี้นะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยเธอไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างสำหรับการเล่นลีกอเมริกาของนุศราต้อมคำ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลที่สองแล้วนะคะ ซึ่งนุศราเนี่ยเคยไปเล่นลีกที่อเมริกาแล้วนะคะ ในฤดูกาลที่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าทำผลงานไว้ได้ดีมากเลยนะคะ ครั้งที่แล้ว พอมาครั้งนี้นะคะ เธอก็ได้กลับไปเล่นอีก และในนัดแรกก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ